สรุปข่าวพิชิตโควิด-19 รายวันติดเชื้อเพิ่ม 2,302 รายผู้เสียชีวิต 24 ศพยอดสะสมถึงแสนแล้ว 101,447 รายไทยอันดับที่ 93 ของโลก โรงพยาบาลสนามบุษราคัมบริหารจัดการ 5 ด้าน 1. อากาศติดตั้งอุโมงค์กรองอากาศระบบ HEPA filter 2. ขจัดน้ำเสียสิ่งปฏิกูล 3. ขจัดขยะติดเชื้อ 4. เจ้าหน้าที่ทีมแพทย์และพยาบาลจำกัดเฉพาะพื้นที่ 5. ไม่มีการรับผู้ป่วย Walk in ราชกิจจาเผยข้อกำหนดผ่อนคลายมาตรการนั่งกินอาหารในร้านได้เริ่มพรุ่งนี้ 17 พฤษภาคมสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยกพท.พนักงานการเงินกพท.ติดโควิด 1 ราย คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการสั่งเดินหน้าโครงการอาชีวะเกษตรและประมงแจก 400,000 ข้าวกล่องปลอดสารทีมงานแพทย์และประชาชน กรมศุลกากรเชิญชวนใช้ระบบชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ bill payment จ่ายภาษีลดเสี่ยง กรมการแพทย์เตียงว่างรักษาผู้ป่วยโควิดในกทม.ปริมณฑลวันนี้มี 28,003 เตียงม.รังสิตมอบยาฟ้าทลายโจร 50,000 แคปซูลให้เรือนจำช่วยผู้ป่วยติดเชื้อโควิดตำรวจกองบัญชาการตำรวจนครบาลติดเชื้อเพิ่ม 5 นายยอดสะสม 294 นาย ซุปเปอร์โพลเผยคนส่วนใหญ่ต้องการฉีดวัคซีนหวังลดหนักเป็นเบาชี้อุปสรรคการฉีดวัคซีนคือ fake news ดุสิตโพลเผยคนส่วนใหญ่ work from home ลดเชื้อโควิดแต่ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น สมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูปชี้โควิดระลอก 3 ทำยอดขายอาหารวัตถุดิบลดลงคนไม่กล้าใช้เงิน รุ่งปนัสยาโพสต์เดือดหลังพ่อแม่ติดโควิด -19 จี้ราชทัณฑ์แจงสังคมถามยังมีอะไรปิดบังอีก เอ๊ะศศิการกลับจากสหรัฐมาไทยเผยฉีดวัคซีนมาแล้วไม่น่ากลัวแนะนำให้ฉีด ภาคกลางเพชรบุรีปิดตลาดนัดทั้งหมดในพื้นที่อำเภอเขาย้อยเป็นการชั่วคราว 14 วันปทุมธานีติดเชื้อเพิ่ม 222 รายตายเพิ่ม 1 ศพ กาญจนบุรีลูกสาวขี่จักรยานยนต์ชนรถหรูดับคาที่ขณะไปทำเรื่องฉีดวัคซีนโควิดให้พ่อพิการติดเตียงเศร้าสมุทรสาครแฉภาพผอ.กองสาธารณสุขอบต.ท่าทรายมีชื่อติดกลุ่มเสี่ยงกักตัว 1 สัปดาห์แต่มีภาพโผล่ลงทะเบียนฉีดวัคซีนจันทบุรีเกษตรกรปลูกแตงโมเจอฝนหนักโควิดระบาดผลิตล้นตลาด ชลบุรีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 48 รายไม่มีเสียชีวิตเพิ่มนนทบุรีชวนลงทะเบียนนนพร้อมตัวเลือกจองฉีดวัคซีนฟรีส่วนใหญ่เป็นแอสตราเซเนกา ภาคเหนือเชียงใหม่เฮลั่นสบค.ปรับลดระดับโควิด -19 พรวดเดียวเหลือแค่สีส้มเตรียมยกร่างประกาศรอพร้อมใช้นั่งกินในร้าน ภาคอีสานขอนแก่นผบตร.แสดงความเสียใจพันตำรวจโทณัฐดนัยร้อยตำรวจเอกถนอมติดเชื้อโควิดเสียชีวิตกำชับดูแลสิทธิประโยชน์เต็มที่ ภาคใต้ประจวบคีรีขันธ์เด็กชายวัย1 ขวบเศษรักษาโควิดหายได้กลับบ้านพร้อมพ่อแม่น่าชื่นชมยินดีสงขลานายนิพนธ์บุญยมณีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยตรวจการเตรียมศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรักเป็นโรงพยาบาลสนามภูเก็ตอนุทินเกี่ยวก้อยรัฐมนตรีท่องเที่ยวเตรียมความพร้อมเปิดเมืองภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์วันจูลี่เป็นจังหวัดแรกเชื่อหลังจากนี้สิ่งดีๆจะตามมายะลาให้ผู้ที่มีส่วนร่วมกิจกรรมรวมกลุ่มมารายงานตัวคนยะลางงกิจกรรมรวมกลุ่มกิจกรรมอะไร ต่างประเทศอินเดียยอมรับครั้งแรกศพที่ลอยเกลื่อนแม่น้ำคงคาเป็นร่างเหยื่อโควิด -19 อย่างนี้ก็มีด้วยเหรือวิกฤตเป็นโอกาสเสมอบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF รายงานกำไรสุทธิไตรมาส 1 ปี 2564 จำนวน 6,945 ล้านบาทเติบโตสูงขึ้น 14% จากปีก่อน สนับสนุนโดยอาหารเสริมป๋าแหง็มครับเจ้านายปูนปูน